สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชอบดูละครจีนกันค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะไม่พลาดเรื่องสยบรักจอมเสเพนะคะตอนนี้ก็จบไปแล้วสมบูรณ์เลย 40 ตอนในเวอร์ชั่นละครค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะหวานก็อยากจะรวบรวมแล้วก็เก็บประเด็นให้ครบสำหรับเรื่องสยบรักจอมเสเพนะคะสำหรับ episode นี้นะคะหวานขอพูดถึงลั่วจื่อซางค่ะซึ่งก็เป็นฟางเส้นสุดท้ายนะคะที่คอยชักใยแล้วก็ครอบงำราชวงศ์เชียที่ยิ่งใหญ่นะคะโอ้โหเกือบไปค่ะทุกอย่างเกือบจะเลวร้ายสุดๆเลยนะคะสำหรับในเรื่องสยบรักจอมเสเพเนี่ยกำกับการแสดงโดยคุณอินเทานะคะแล้วก็นำแสดงโดยคุณป๋ายจิงถิงแล้วก็คุณซ่งอี้ค่ะส่วนนักแสดงที่รับเชิญพิเศษมาเรื่องนี้นะคะมี2ท่านก็คือคุณหลิวเฉียวอี้เนี่ยแหละค่ะแล้วก็คุณจางฮาเหวยนะคะเพื่อนๆจำชื่อดาราได้ไหมคะว่าแสดงตัวละครไหนคุณหลิวเฉียวอี้ก็แสดงตัวนี้แหละรั่วจื่อซางนะคะส่วนคุณจางฮาเหวยก็แสดงเป็นตัวละครเย่ซืออันไงคะเนี่ยสองตัวละครนี้นะคะก็คือได้รับเชิญพิเศษมาค่ะแต่บทนะคะก็อยู่ตั้งแต่ช่วงแรกนะคะตอนแรกๆไปจนถึงสุดท้ายเลยนะคะเรียกได้ว่าสามารถจะเรียกได้ว่านักแสดงในเรื่องนี้อย่างแท้จริงนะคะหมายต้องใช้คำว่ารับเชิญพิเศษมานะคะแล้วก็สำหรับเรื่องนี้นะคะก็จบไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยอะว่ามีการหยุดนะคะหยุดยาวๆไปพักหนึ่งเนาะเราไม่ได้ดูเรื่องนี้อัปเดตประมาณ3วันหรือเปล่าคะ3วันใช่ไหมคะจริงๆแล้วถ้าดูติดๆกันเลยอ่ะมันก็คงจะอารมณ์ต่อเนื่องได้มากกว่านี้แต่บางทีแล้วพอหยุดไป3วันนะคะบางทีก็ลืมพล็อตเก่าๆไปแล้วแต่อ่ะไม่เป็นไรค่ะก็ยังถือว่านะคะยังดีที่หลังจาก3วันหลังจากหายเงียบไปเลยนะคะเราก็ยังได้ดูนะคะ4ตอนสุดท้ายในช่วงของ วันที่ 13-14 ใช่ไหมคะกรกฎาคมนะคะฉากที่หวานจะเริ่มพูดถึงนะคะขอพูดถึงในช่วงแบบกลางๆไปปลายอ่ะกลางไปค่อนปลายนะคะตอนที่กู้จิวซือเราได้รู้จักแล้วก็เข้าไปติดตามทางด้านของท่านฟ้านเฉียนเรียบร้อยแล้วอ่ะนะคะจากนั้นนะคะก็มีเรื่องราวของทูตโยโจนะคะเจียตูโยโจเจียตูฟ้านฉวนในฐานะของตอนนั้นเป็นตัวแทนนะคะของแคว้นแต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงที่เขาต้องการยึดครองอำนาจเหนือดินแดนของราชวงศ์เดิมให้ได้สำเร็จนั้นแล้วก็ทางด้านฟ้านเฉียนนะคะได้ขึ้นของบัลลังก์อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะจากนั้นนะคะเขาก็มีคณะเนาะรวบรวมแบบว่าเหล่าเสนาบดีอะไรอย่างเงี้ยให้คนที่เขารู้จักแล้วก็คนที่เคยติดตามเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกับเขาให้มารับตำแหน่งนะคะรวมทั้งทางด้านของข้าราชการเก่าๆของราชวงศ์เดิมๆนั้นก็มียังคงอยู่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะแล้วก็ด้วยวิธีนี้นะคะทางราชวงศ์หรงที่ยิ่งใหญ่นั้นก็จึงเปลี่ยนมาเป็น ต้าเชี่ยนะคะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วก็ทหารที่เคยแบบว่าลบมานะคะเรียกว่าทหารผ่านศึกของราชวงศ์ต้าหลงนั้นก็ได้ใช้ประโยชน์จากแนวโน้มนะคะที่จะกลายเป็นอำนาจของราชวงศ์ใหม่ก็คือสามารถจะถ่ายโอนมาที่ต้าเชี่ยได้ค่ะข้อดีของการทำเช่นนี้ก็คือเหตุการณ์ที่มันจะมีความขัดแย้งอะไรเงี้ยมันก็จะลดน้อยลงแล้วก็สามารถช่วยให้ผู้คนทั้งประชาชนทั้งทหารสามารถที่จะได้รับการฟื้นตัวแล้วก็พักฟื้นได้ด้วยนะคะทีนี้ข้อเสียเราก็เห็นแล้วว่าเราคือทางด้านของกลุ่มใหม่รัฐบาลใหม่แล้วก็คนที่แบบต้าเชี่ยเอาพูดง่ายๆนะคะก็ต้องรับภาระหนี้สินกองโตจากทางของราชวงศ์ก่อนที่มันเหลวแหลกอยู่ด้วยนะคะก็ต้องรับมาด้วยค่ะทีนี้นะคะทางด้านของข้าราชการเนี่ยเสนาบดีมันก็ยังมีบางคนนะคะที่ยังคงยึดติดอยู่กับในช่วงที่เป็นต้าหลงอยู่นะคะเรียกว่าเป็นพวกหนอนแล้วกันเนาะสำหรับข้าราชการแบบนั้นนะคะเสนาบดีอำมาตย์แบบนั้นค่ะทีเนี้ยทางด้านของต้าเชี่ยนะคะก็ถูกกัดกร่อนด้วยสิ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะฟ่านฉวนนะคะตอนที่ขึ้นแบบครองราชย์นั่งบนบัลลังก์เนี่ยเขาก็เข้าใจเนาะเข้าใจเรื่องราวแล้วก็ความจริงทุกอย่างเช่นกันนะคะแต่ด้วยความเป็นฮ่องเต้บางอย่างเขาก็ทำไม่ได้ค่ะเขาจะต้องเลือกนะคะหนทางที่ทำให้ราชสำนักนั้นมั่นคงที่สุดดังนั้นเขาก็เลยต้องแบบหลับตาบ้างนะคะมองไม่เห็นการกระทำชั่วทำไม่ดีนะคะ ช่อลาดบังหลวงของเราผู้มีอำนาจที่ขี้อวดอำนาจทั้งหลายเนี่ยก็ต้องปล่อยไปบ้างนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะมันก็กลายเป็นความเจ็บป่วยเรื้อรังอะค่ะที่มันยากที่จะกำจัดนะคะกว่าที่ทางด้านของท่านจักรพรรดิฟ่านฉวนนั้นจะจินตนาการเอาไว้ได้ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะเมื่อเขานั้นน่ะได้เผลอแบบว่าแสดงความอ่อนแอคือมันก็มีจุดอ่อนออกมาใช่ไหมอำนาจในอดีตของอัครมเหสีนะคะก็คือเรียกได้ว่าฮองเฮาหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ก็ทำทุกวิถีทางนะคะเพื่อรวบรวมแล้วก็แบบว่าจะต้องยิ่งใหญ่มีอำนาจให้มากยิ่งขึ้นนะคะณจุดนี้เองค่ะก็เลยไปดึงเอานะคะลั่วจื่อชางนั่นแหละค่ะ มาอยู่เป็นพวกทางนั้นนะคะเพื่อที่จะทำให้ทางด้านของอดีตฮองเฮานั้นน่ะมีความยิ่งใหญ่ได้ยังรวมอำนาจอยู่นะคะซึ่งลั่วจื่อชางนี้ถือว่าเป็นผู้นำโศกนาฏกรรมมาให้กับทางด้านของฟ้านฉวนเช่นเดียวกันค่ะจากนั้นนะคะถามว่าท่านฟ้านฉวนนี้ได้คิดไหมว่าคนนี้แหละลั่วจื่อชางนี่แหละจะกลายเป็นผู้นำที่ทำให้ตาเชียเกือบล่มสลาย ในยุคต่อมานะคะก็คงคิดไม่ถึงเช่นเดียวกันค่ะสถานะนะคะในละครของลั่วจื่อชางนั้นถือว่าโอ้โหอยู่ใกล้เชื้อพระวงศ์สุดๆเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับรัชทายาทสุดๆเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนะคะด้วยความที่เขาจะแบบว่า สั่งสอนหรือว่าให้คำแนะนำอะไรเกี่ยวกับรัชทายาทไปเนี่ยก็ลั่วจื่อชางก็ทำได้อย่างตามแผนของเขาเลยละค่ะ เอาเป็นว่านะคะ ถ้าฟานอี้เนี่ยคือได้ขึ้นครองบัลลังก์ปุ๊บนะคะลั่วจื่อชางนั้นก็จะเป็นคนที่อยู่ใกล้กับฟานอี้มากที่สุดรองลงมาจากผู้หญิงข้างตัวของฟานอี้นั่นเองนะคะ พอเรานะคะคนดูละครได้เห็นว่าลั่วจื่อชางนั้นโอ้โห ได้ขึ้นมาเปรียบเสมือนฮีโร่ของทางจักรพรรดินะตระกูลเชื้อพระวงศ์นะคะ อย่างฟ่านฉวนฟ่านอี้อะไรแบบเนี้ยเราก็เสียวแบบว่ารู้สึกว่าความปลอดภัยจะไม่ค่อยมีสำหรับพระเอกของพวกเราเลยนะคะ เพราะว่าลั่วจื่อชางนี้ไม่ชอบเลยค่ะ ไม่ชอบกู้จิวซือแล้วก็ไม่ชอบเย่ซืออันเลยนะคะ รวมทั้งคนอื่นๆที่อยู่ในฝ่ายดีอะค่ะ ท่านใต้เท้าลั่วไม่ชอบเลยนะคะ แล้วก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะแบบว่าทำให้ทั้งตระกูลกู้ตระกูลเย่อะไรเงี้ยพังไปอะไรเงี้ยแทบตระกูลลั่วแทบจะรอไม่ไหวเลยนะคะลั่วก็คือลั่วจื่อชางเนี่ยแทบจะรอไม่ไหวเลยทีเดียวค่ะ เอาเป็นว่านะคะพอเขาเรืองอำนาจแล้วเขาก็ทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ เกมนะคะระหว่างขั้วเก่ากับขั้วใหม่ในราชสำนักเนี่ยมันก็แบบมีมาเรื่อยๆแล้วมันก็ยิ่งชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นจักรพรรดินะคะก็ต้องรู้จักหาวิธีที่จะสมดุลกันระหว่างขั้วอำนาจเก่ากับขั้วอำนาจใหม่นั่นแหละค่ะ ซึ่งก็จะทำให้องค์จักรพรรดิที่นั่งครองบัลลังก์นะคะได้รับประโยชน์มากที่สุด แต่ว่าฟานอี้นะคะคนที่ขึ้นมาเป็นจักรพรรดิองค์ต่อมาเนี่ยไม่ได้ฉลาดไงคือเขาไม่ได้รู้วิธีว่าจะต้องบริหารประเทศอย่างไรนะคะ เพราะว่าฟานอี้นั้นถูกเลี้ยงมาประมาณเหมือนกับว่าให้รู้วิธีต่อสู้เพื่อความโปรดปรานเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาได้รับความโปรดปรานจากเสด็จพ่อ เขาก็เลยได้เป็นรัชทายาทนะคะ ด้วยวิธีนี้นะคะทางด้านพระเอกของพวกเราค่ะ กู้จิวซือแล้วก็กลุ่มที่แข็งแกร่งใหม่ๆนะคะของโยโจ ก็ได้ถูกฟานอี้นั้นปราบปรามไปโดยธรรมชาติ โดยที่มีลั่วจื่อชางนั้นเป็นผู้คอยแนะนำอยู่เบื้องหลังฟานอี้อีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะอำนาจดั้งเดิมของราชวงศ์ก่อนนั้นก็ยังคงเติบโตไปเรื่อยๆ แต่ว่าอำนาจของกลุ่มใหม่นั้นก็ลดน้อยถอยลงไปเรื่อยๆค่ะ พอมันขาดความสมดุลในราชสำนักแล้วนะคะ ทีนี้อำนาจของราชวงศ์เดิมก็คือขั้วอำนาจเก่าก็เริ่มหยิ่งทะนงมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ผู้คนนะคะก็ถูกเอารัดเอาเปรียบมากขึ้นเป็นธรรมดานะคะ เพราะว่าก็พยายามจะกดอีกฝ่ายให้ลงให้ได้ค่ะ มันก็มีอย่างคำกล่าวโบราณนะคะ ว่าน้ำนั้นสามารถจะทำให้เรือนั้นลอยได้พยุงเรือได้ แต่มันก็สามารถจะทำให้เรือล่มได้เช่นเดียวกันนะคะ ด้วยการที่มีไทฟูนะคะ แบบลั่วจื่อชางแบบนี้ค่ะ ฟานอี้ในที่สุดแล้วก็ไปไม่รอดนะคะ ในพล็อตละครนะคะเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าคือเขาเนี่ยเหมือนจะตามไปในที่ที่พระเอกของพวกเราอยู่นะคะเพราะว่าเขานั้นต้องการจะฆ่าพระเอกจะทำลายพระเอกให้ได้รับความทุกข์ทรมานนั่นเองค่ะแม้กระทั่งในบางตอนเราจะเห็นแล้วว่าพระเอกของพวกเรานะคะยอมถอยค่ะถอยออกมาก่อนแต่ถามว่าทางด้านลั่วจื่อชางยอมถอยไหมไม่ยอมนะคะก็ยังอัดแบบว่าเดินตรงบทขยี้ไปข้างหน้าเพื่อที่จะบังคับให้กู้จิวซือพระเอกของพวกเรานั้นเข้ามุมให้ได้แล้วก็จะจัดการให้ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะกู้จิวซือเป็นตัวละครที่เป็นพระเอกค่ะเพราะฉะนั้นลั่วจื่อชางจะมาทำอย่างนี้มันก็ทำไม่ได้นะคะและผลสุดท้ายแล้วนะคะก็มีแต่ความเสียใจแต่ว่าจุดจบเนาะของลั่วจื่อชางในเวอร์ชันเนี้ยในเวอร์ชันละครน่ะค่อนข้างจะดีนะคะตายไม่ได้อเนจอนาถอะไรค่ะทั้งที่ก็โอ้โหสร้างความวุ่นวายมามากมายในเรื่องสยบรักจอมเสเพเลยนะคะสำหรับตัวละครที่ร้ายกาจแล้วก็มีความฉลาดขนาดนี้นะคะได้เป็นถึงไท่ฝูเลยค่ะเป็นอาจารย์นะคะเป็นราชครูที่คอยให้คำแนะนำนะคะรัชทายาทเลยถือว่าอันตรายมากๆเลยนะคะเอาละค่ะเรื่องราวของลั่วจือชางนั้นก็กลายเป็นนะคะเรื่องราวที่เป็นตำนานอยู่ในเรื่องสยบรักจอมเสเพแล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดจากนะคะเด็กชายคนหนึ่งที่มีความฝังใจมากๆเลยนะคะกับพ่อที่เขาเข้าใจว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ <laughs> เข้าใจแบบว่าพ่อทิ้งแม่ไปพ่อมา เหมือนกับหลอกลวงผู้หญิงมาหลอกลวงแม่จนกระทั่งแบบว่าได้กันแล้วท้องแล้วก็ทิ้งไปนะคะต่อมานี้ก็เกิดไฟไหม้เขานั้นก็ไม่มีบ้านจะอยู่คือจากลูกคุณหนูก็ต้องกลายไปเป็นขอทานนะคะชีวิตก็ละเหเร่ร่อนแล้วก็จนกระทั่งแบบยืนหยัดมาได้ด้วยตัวเองนะคะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสงสารอีกตัวหนึ่งแต่ก็สงสารไม่ลงจริงๆสำหรับลั่วจื่อชางค่ะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะแล้วหวานก็จะรอติดตามผลงานของคุณหลิวเฉียวอี้นะคะเพราะว่าเป็นขวัญใจของแอดหวานมาตั้งแต่สมัยที่เป็น Ambassador ของเทพแล้วก็ทั้งแดนเทพแดนมารนะคะก็คือคุณหลิวเฉียวอี้นี่แหละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ